ส่วนข้า คือ Coin News Moon
อัปเดตราคาของ Dogecoin กัน ว่าวันนี้แนวโน้มจะเป็นเช่นไรนะครับ Dogecoin จะไปต่อหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตราคาของ Dogecoin ดีกว่า โดยนักวิเคราะห์นะครับ จากใน Crypto News นะครับ เขาบอกงี้นะครับว่า Dogecoin เนี่ยอาจจะมีระยะเวลาในการพุ่งขึ้นระยะสั้นประมาณ 0.43 ดอลลาร์นะครับ เขาใช้เทคนิคนะครับมาจาก On Chain เขาแนะนำว่า Doge เนี่ยเข้าสู่ตลาดนะครับ กระทิง ในระยะเวลาสั้นๆได้แน่นอนนะครับ ประมาณ 0.43 ดอลลาร์นะ อยู่ประมาณนี้และอาจจะตกลงอย่างรวดเร็วนะครับ ก็มีหลายสาเหตุหลายปัจจัยนะครับ แต่เขาบอกว่าเขาใช้เทคนิคนะจาก On Chain เขาแนะนำว่า Doge เนี่ยอาจจะไปต่อได้ นะครับ ฉะนั้น Dogecoin เนี่ยมันน่าจะบูมขึ้นบ้างแล้วนะ เนื่องจากประมาณเดือนเมษาพฤษภาการที่ Dogecoin เกิดฟองสบู่เกิดขึ้นทำให้ ระยะเวลานะครับในการซื้อขายเนี่ยและการสะสมตัวของ Dogecoin ใช้เวลาอย่างน้อย 5 เดือน ประมาณ 5 เดือนนะตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับโอเคครับเราก็อธิบายตามกราฟนะครับจากที่เขาให้ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า Dogecoin เนี่ยเมื่อดูตามกราฟเนี่ย ราคานะครับเราจะเห็นตั้งแต่ประมาณเดือน เมษายนนะครับแล้ว Dogecoin เนี่ยจะไล่ลงมาเป็นขั้นบันไดเลยนะครับ แล้วเขาก็วัดจากแกน y นะครับที่เป็นรูปกราฟนะครับ แล้วก็เห็น Dogecoin มันเป็นราคาสามเหลี่ยมพอดีนะครับมันเป็นสามเหลี่ยมพอดีแล้วตรงปลายเนี่ยในช่วงต้นเดือนตุลาเนี่ยมันมีสีเขียวขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่า Dogecoin มันมีการฟื้นขึ้น จากราคานะครับฉะนั้นบอกแนวรับแนวต้านก่อนแนวรับตรงนี้ที่ นักวิเคราะห์เขาคาดไว้นะครับน่าจะอยู่ประมาณ 0.43 ดอลลาร์นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดขึ้นมาตรงนี้มันจะเป็นตลาดกระทิงระยะสั้น โอเค แนวรับนะครับของ Dogecoin ก็อยู่ที่ 0.20 ดอลลาร์และ 0.17 ดอลลาร์ เป็นพื้นที่ที่สำคัญเลยนะครับที่เราจะเห็น ว่า Dogecoin จะไปถึงขนาดนั้น เห็นไหมครับว่า Dogecoin จะเป็นตลาดกระทิงได้แน่นอน เขาก็ใช้นะครับในเรื่องของการวัดตัวธุรกรรมเนี่ยพิสูจน์ว่าเฮ้ยตกลงตอนนี้วาฬมาเล่นหรือเปล่านะครับเขาก็ได้วัดนะครับว่ามีการทำธุรกรรมมากกว่า 100,000 ดอลลาร์ในขณะที่ราคามันดีดขึ้นนั่นเอง ฉะนั้น เขาก็บอกประมาณนี้นะครับว่ามีธุรกรรมขนาดใหญ่ประมาณ 2,200 รายการบนเครือข่ายของ Dogecoin เพิ่มขึ้นเป็น 100% ตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนนะครับ ฉะนั้น Dogecoin อาจจะกลับเข้ามาสู่ตลาดกระทิงอีกครั้ง และเมื่อไหร่ที่เข้าสู่ตลาดกระทิงนะครับ เราก็ พยายามที่จะ จับกระแสหน่อยละกันนะครับ อย่าเพิ่งหลงระเริงนะว่ามันจะขึ้นไปถึง ราคานู้นราคานี้หรือกลับไปเท่าที่เดิมนะครับเอาเดือนตุลาก่อน 0.43 ดอลลาร์นะครับคือเป้าหมายของคุณก่อนนะครับแล้วค่อยมีการเทขายแต่ละไม้แต่ละไม้ อย่าเพิ่งเทขายหมดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเมา และตัวใหญ่ เล่นอะไรแผลงๆแน่นอน เอาประมาณนี้นะครับค่อยๆซื้อค่อยๆขายไปค่อยๆรวบรวมตอนนี้ผมก็รวบรวม Dogecoin อยู่นะ ผมก็ชอบเหรียญนี้มากนะครับถึงแม้ว่าราคามันไม่มีการกระดิกแล้วก็วาฬเนี่ยเข้ามาเล่นเยอะนะครับจนทำให้ ราคาเนี่ย สูญเสียนะครับแนวต้านที่สำคัญจนไม่เหลือแทบจะไม่เหลือแนวรับอะไรเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ท่านคิดว่า Dogecoin จะไปถึง 0.43 ดอลลาร์ได้หรือไม่นะครับกด 1 ถ้าไม่ได้กด 2 นะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเราฝากท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีทั้งหมด 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มโดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ครับ เข้ามาได้เลย ฟรีแล้วเรามีกลุ่มสำหรับ Dogecoin โดยเฉพาะลองเข้าไปพูดคุยด้วยกัน เพื่อเราจะได้ไอเดียใหม่ๆในการลงทุน Dogecoin นะครับในวันนี้ ก็ประมาณนี้แหละนะครับเราอธิบายจากกราฟอะไรไปเสร็จนะครับก็จะให้เข้าใจ ภาพรวม นิดหน่อย นะครับว่า Dogecoin จะเป็นได้ไงนะครับก็เป็นกาวเล็กๆแหละ อาจจะไม่ใช่หลอดแท่งโตอะไรนะครับอาจจะเป็นแค่กาวเหลวๆนะครับแต่เราก็ยังพอมีความหวังอยู่นะเราก็อยากมีความหวังว่าเฮ้ยถ้าเกิด Bitcoin ขึ้น Dogecoin มันจะขึ้นแต่มันโดนข่าวโรบินฮูดก่อนนะครับเลยทำให้ Dogecoin แทนที่จะขึ้นไป10 11 12 บาทได้แผ่วลงมาที่8บาทแล้วก็ราคาไม่ขยับไปไหนเพราะ โรบินฮูดนั่นเองนะครับ ฉะนั้น ถ้าชิบะเนี่ยจะเข้าโรบินฮูดเนี่ยผมต้องบอกนะว่าต้องระวังเหมือนกันนะครับหวาดเสียว นะครับผมก็ไม่รู้ว่า จะแก้ได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าถึงตอนนั้นเราก็บอกเลยว่าตัวใครตัวมันนะครับ หนีได้หนีนะครับถือได้ยาวถือนะครับถ้าเกิดเป็นเงินเย็นแล้วแต่คุณนะครับจัดพอร์ตการลงทุนให้ดีแล้วกัน แล้วการเงินและความสุขในการใช้เงินของท่านจะอยู่กับตัวคุณนะครับอย่าลืมยุคนี้ยุคโควิด คุณต้องจัดการ การลงทุนของคุณให้ดีนะครับ เสี่ยงอะไรอย่าเสี่ยงโดยความกาว มากเกินไปนะครับต้องจัดการพอร์ตการลงทุนของคุณ คือกาวได้แต่ถ้าเกิดกาวอย่าไปเหรียญกาวนะครับต้องไปเหรียญพวก altcoin อันนั้นโอเคเลยคุณจะกาวว่าไปถึงไหนอะไรมีโปรเจกต์อะไรอันนั้นผมโอเคนะครับยอมติดดอยด้วยนะครับ <laughs> แต่ว่าเหรียญมีมอย่างเงี้ย ผมไม่ยอมติดดอยนะ ตัวใหญ่ๆเขาก็ไม่ยอมติดดอยเหมือนกันนั่นแหละนะครับฉะนั้นวันนี้เราก็ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน เสร็จแล้ว สุดท้ายนะครับเราก็หวังว่า Dogecoin จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อื่นเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสมเพื่อให้ได้กำไรมากที่สุดทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้าเพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับเราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ QR code ตรงนี้
อยากจะซื้อเครื่องขุด Bitcoin ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจรทั้งซื้อทั้งขายทั้งซ่อมทั้งวางระบบไฟทั้งวางระบบเหมืองใครอยากจะได้เครื่องขุด Bitcoin เครื่องขุดคริปโตชั้นนำสามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับส่งจริงมีเครดิตนะครับถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลยเพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามาใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อย1เครื่องที่บ้านเพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้นและมีจำนวนจำกัดมากขึ้นหากเริ่มช้าไปกว่านี้ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้